เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ครับครับไอ้น้องฝนตีมันครับนี่ เมนูของปลาก็มีนะครับเฮ็ดจังก่อนพ่อใหญ่เฮา หัวบ่คือหลาบ
บ่แล้วออม
ออม
ใส่บักเขือใส่
โอ
ผักตะขม้ใส่ผักใส่หน่อยเฮานี่แหละ
บางครับบางคันบ่ได้
คุณนี่สิบแปดคุณอ่ะสิบหก
มาเบียพี่น้องมาเบียนี่ สูตรซอสปปลาวครับนี่ อือ
ปีกว่า
บ้านหมุนหมุนพอหมุนหมุนเออ นี่ก็เคยลาวแล้วพี่น้องนี่
นางเพียงนางไก่ก็บ่ได้เด้ ไว้เขา
เมื่อเมื่อนำอยู่บ่ ฮะ
สิเมื่อหยัง
เอา เมื่อลาวต้องกันหมดแล้วเมื่อเดนมาร์กพุ่น
บ่ เมื่อลำหน้าซอยกูแดงมา
เออ
เขยลาวคนอุบล
สวัสดีครับหนู อ่านี่ครับลูกชายครับ สวัสดีครับ หนุ่มต้นเขยลาวคนอุบลครับพี่น้อง มันนี้พา เมียพาลูกมากินข้าวกับพ่อเฒ่าอยู่ ช่องตาอูครับ ด่านผ่อนปลนไทยลาวครับพี่น้องเดี๋ยว เอาของลงกันเดี๋ยวเราจะให้เบิ่งบรรยากาศอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะครับทีมงานเนาะ อู้ ทีมงานเก่าครับพ่อใหญ่ก็มาคือเก่านะครับ เห็นถ้าปืออยู่อ่ะถ้าปือ
เฮ็ดตั้งแต่บักกันนะ
เอ้ยอยู่ในรถนี่
โอ้อาจังเลยวิ่งอยู่บ่อ้ว
ครับ โอ้
เห็นแต่บ่ยังแอกับลุงดอนเห็นอยู่บ่
เห็นสื่อของอยู่ โอ้เลยครับมากัน
สื่อหยังแล้วมันจุกจัก
โอ้ยงามในกล่องง่ายๆ
ไปบ่ได้คือไปหาเห็ดเด้อ
งามกว่าเก่า
บ่ได้คือย่ามไปหาเห็ด
แม่วะ
เอองามกันก็เมีย ครับทีมงาน
เห็นแล้วได้แม่
บ่
เคยลาคนก็มาแล้วครับนี่
แล้วบ่มีผัวตัวล่ะ
เออ
นานคุยกันแล้วมือ
บ่
ไอ้ไอ้มาแล้วนี่อยู่มันมันยังว่ามันเนียงนี่บ่
มันยัง
โอ้ย อันมันมี เด็กหน่อยสองคนมันไปป่วยอยู่หม่องเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ อยู่มันเนียงคือกันเพิ่นว่า
ชื่อจังไงล่ะ
คือผู้ผาผู้หนึ่งเด็กหน่อยนั่น กับโตโต้ว่าเด็กหน่อยอันจักเดือนเนาะโตโต้ปีหนึงนี่มั้ง
เฮ็ดงานเนี่ย
บ่ฮู้ว่าเราเฮ็ดงานอีหยังเด้อ
นั่งแค่ไหนพุ่นเนาะ
เพิ่นจองไว้อยู่เด้ให้เพิ่นมาจองไว้อยู่
เข้ามาก่อนหรอ
อ๋อเดี๋ยวเด้อ เอาจอดนี่ได้จอดนี่ ต้องใช้มันบ่ได้จองอยู่ว่าจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยว เอาพุ่นก็ได้พุ่นติดกันพุ่น เดินทางมาหอนะครับ
ไม่แจ๋วจ้ะ
ส่องตาอูครับ นี่เฮากันสิลงไป หาหมองนั่ง เฮ็ดแนวกินแนวอยากพี่น้อง เพิ่นจองไว้ให้ละ
มีบ่
โอ้นี่เด้รถเรานี่
พี่รถเราพอดี
แม่นอยู่อ่ะโมแม่นนี่
สงสัยแล้วนี่
เนี่ยแม่เราก็มาตอนเด็ก
ป้าดว่าเมื่อย
ขั้นขั้นไหนรถเอาสุยแม่นอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
กินเบียร์ถาเบิดบ้องนึงเลย
โอ้ยจะบอกกินหลายๆป่อง
หัวมีหอดมีหอดพัดลม
โอ้นี่ครับนี่ครับแม่เฒ่าครับแม่เฒ่า โอ้ไอ้เรา ตัวไหนล่ะตัวไหนล่ะนี่บ่ เอาว่างนี่ไอ้ว่างนี่นะ โอ้
ของหันหลัง
สบายดีเนาะสบายดีสบายดี
ของดีเลยฮะ
ฮะ
ของดีเลย
ยังของดี
หอยของเหมา
บ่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  เมื่อบ้านเมื่อบ้าน
ฮะ ยิงวะ
เอาสบายดีพ่อสบายดี
นี่บ่แนวไหน เท่านี้บ่มี
ได้ยังกับมาฝากลูกเคย
แน่ น้องใหม่
ฮะ น้องใหม่ ให้เราไปหา
อ๋อนี่แล้วไปขุดหน่อไม้นั่งดิ
บ่โอ้
ชีพมึงบ่
บ่ได้เน็ตปัวขึ้นเปิดบ่ อ๋อ
แล้วยังได้กูคือเมื่อยอย่างไปไปกับหลานเลยไหมไปกับบักต้นซื้อยังกินซื้อบ้าง เออเอาเอาเอาเงินหกร้อยพ่ออยู่
กระดอน
เออไปกับลุงดอนน่ะ
หัวใจแข็งมากก่อนนะ เดี๋ยวท่านมา
โอ้น้องแก้วตัวนี้โอ้น้องแก้วนี่
เฮ้ยมาท้าทายเลย
เลี้ยวผู้เดียวเหงา
เออ
มึงอย่าเก่ง เหงาที่ล่ะ
โอ้น้องคนก็มาแล้วสังมาบ่มา
เฮ้ย ได้ยินข่าวแนวไหนมึง
นานมึงมึง หักหลัง
หามึงหักหลัง
เออ
แล้วบังเอาเจ็บบ่เจ็บก็ฮักเลย
เออ
โอ้ปูปูปูมันเอา
ตัวให้เขาบ่บอก
อืมมันลบบ่เฮือนมันจะไปบอกแม่ไปขอเออ
สบายดีคุณลูกเขยค่ะรอแต่พอ
อ๋อคือจอยแท้ จอยแท้
จอย
ใหญ่ที่อ้วน
กินเจียวปลาแหลงยังอ้วน
ไปห้วย ค่ะ
เ
ไปที่เราลงไป
กินเธอเดียวตัวเนาะ
อายก็อายนะมือนี้
นั่งไปนั่งทาไปนั่งทา
ยันหิวหัน
ฮะ
ยันหิว
ย่างย่างย่าง
ตั้งนี่เด้อ
นี่ไอ้ม่อนนี่
เอานั่งลูกลาคำแพง
นี่ทีมงานสาวลาวครับนี่ แก้ววันไร
แก้ววันไหลฝากไปติดตาม
ฝน
เนี่ยบอกมาเลย
น้องฝนบางเมื่อย น้องฝนแบบบันหน้า
โดนตัวเหลืองหันนี่มันสีฟองหลอยจะแสบ ตัวนี้มันฟองหลอยมัน
อัน ที่ให้บอกระหว่างได้เลย
บอกบอกไม่ได้
ฮะ
บอกยังไม่ก็ได้
โอ้ยว่าข่อยมีผู้ว่าไหมแล้ว
คนงามเดือดได้กันเนี่ยที่ว่าคอยตี้ว่ามีแพ้เอา
ทางแม่เด้อบ่ท่านมี
ฮะ
ทางแม่บ่ท่านมีมาทางนี่แน่จะของร้านฟองตู
นี่ดินี่แล้วยังหมูหมี่เดี๋ยวว่าแล้วยังหมูหมี่อยู่นี่
บ่ท่านมี
นั่นแล้วยังหมูหมี่เห็นบ่
มีคนต้องการจะ มีนางอีหยัง มาหาก็ได้อ้าวโอเค
โอ้เดี๋ยวยกมือก่อนมือ
ร้านแม่ยายคิมโสดยังซองตะอู
นี่เรื่องคุณยกมือนี่
ค่าค่านี่เท่าไหร่แม่ค่า
ค่าบริการร้อยห้าสิบมีถวยมีซ้ำห้องน้ำห้องในทานเตาน้ำไฟให้พร้อมลูก
โอเคแม่โอเค
พี่สา
ร้านยังก่อน
มาบ่ต้องเอามาร้านแม่คิมคนโสด
แม่คิมคนโสดโอ้
มาเลยเลยมาเอาผู้ว่ามา เอาผู้ว่ามาสันเขาผู้ดีอันถอยรถไปตำผู้ว่าโอ้ตำรถเขาผู้ดีเสีย
ยะนางแดง
อย่าน้องแดง
อันเท่าไหร่นะเนี่ยนะ
เอาตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ฮะ
เอาตัวใหญ่หรือเอาตัวเล็ก
มันราคาต่างกันยังไงเหรอ
มันตัวใหญ่ก็ราคาใหญ่ละตัวน้อยก็ราคา
เท่าไหร่เหรอราคานะอันใหญ่เท่าไหร่
อันตัวใหญ่ในนี้ไอ้หกสิบบาท
เอออันหน่อยดิ
ตัวน้อยในนี้ก็ไอ้
ห้าบาท
สามอันร้อยได้ปกติขายนะ
ฮะ
ตัวน้อยนี่สามอันร้อย อันนึงสามห้าสามอันร้อย
อืมอันอันนี้อันจักบาทนี่
ตัวนี้เหรอ
จางจืดนี่
ตังจืดก็ราคาเดียวสามก้อนร้อยหนึ่งคือกัน
บอกเออ บ่ลดให้ได้บ่
แล้วจะเอาจากร้อยอ่ะ
หึเอาซ้ำนี่แหละ
อันนี้เอาไปสิตื้นอันนึงให้
ฮะ เท่าไหร่ก่อน
สิตื้นอันนึงให้
เออแถม
แถมเจ้าบ่เข้าใจแล้วว่าเติม
เติมบ่ได้ยินว่าเราว่าเติม
เออเติมก็คือแถม
เฮ็ดเฮ็ดพอยังไงแม่นี่
เฮ็ดพอไปโอ้หนังล่าง
จักบาทอะดิแนวนี่
แปดสิบสองอันร้อยห้า นี่ร้อยห้าสิบ มีเท่านี้ ไปนาก็บ่มี
พอเกินกิโล
เครื่องโลหกขีดหกขีดของมัน
พอฝ่าย <laughs> พอหนังพอหนังแล้วพอฝ่ายยังไง
โอ้หนังล่างฝ่ายก็มีเล็กน้อย
โอ้เฮ็ด จักบาทครับแนวนี้นี่
ลอยซ่าจะเฮ็ดน้ำมัน
โอ้เฮ็ดปวก
เฮ็ดปัวก็ลอยซ่าเฮ็ดถึงลอยเดียว
นึกว่าเฮ็ดขมดิ โอ้ นี่ดอกงามเลยเนาะ
โง่
ไม่ขากันงะ
ยังได้จ้า
จักบาทแล้วเนี่ย
เฮ็ดนี่บ่โลลอยข้าวเพิ่นลอกแล้วเรียบร้อยไปหอดต้ม
เฮ็ดเอียงนี่
เฮ็ดเพาะ
บ่พอเนี่ย
เพาะหนังเพาะหนัง
โอ้
โลลอยข้าวลากแล้ว
จักโลนี่
แล้วแล้วน่ะที่น่ะ
ว่าสั่งให้เบิ่งซื้อหรอคุณเพื่อเพิ่นอยากได้
มันก็ได้
ป้า
บ่ได้ดอกโอ้ยใส่บาสิได้เฮ็ดคนน่ะโอ้สี่โลนึงขีด
ฮะ
สี่โลนึงขีด
ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถามมันเบิ่งก่อน เพิ่นฝากมานะ
มีร้อยแปดสิบ
บ่มีอันนั้นพอฝ่ายบ่
ฮะ
พอฝ่าย
บ่ให้กิน
คือจังกันเขาว่าโลละสี่สิบห้าสิบ
พ่อไข่
เบิดแล้ว
เบิดอ่ะ
แล้ว
โอ้ย ฮะ
อร่อยพ่อ
เอายัง
เอาถุงนึงมาพ่อ
โอ้นี่
พอดี
เพิ่นบอกหอยยังครับนี่
หอยเรือจ้า
หอยหอมเป็นแนวได้บัดนี่
หอยหอมเหรออันนี้เด้นี่
มันบ่หอมดอกเย็น
น้อยๆบ่ ใครจะกินข้าวปลาสิ
บ่ก็เหรียญไปให้น้องสาว
โอ้ ลงมากินแล้วมากินแม่นอยู่
จ้า
เด้โลละร้อยขายกับพ่อข้างหน้าแล้ว
ให้ไปตลาด
ว่าเอามีอะไร
บางพริกแห้งก็มีดอก
จอยหอดหัว จอยเขาบ่เคยปลา
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ด
อืม
มันเป็นพริกจะบอก
บ่แล้วกินมึงที่ไหน
มันเผ็ด
เออ
เออมัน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 พริกแกเผ็ด
มันลงกะลา
เผ็ด
แต่พวกเขามาให้กิน
อ้าวอ้วนแสบไข่ด้วยนะ
เขาก็เอิ้นว่าเขาสั่งบ่เกี่ยงบ่ต้องเฮ็ด
อ้วนแสบไข่ด้วยนะไข่เขา
เฮ็ดใจได้ว่ามันเบื่อเฮาหันจนว่ามันจะเอาเสือว่าผูกคอเฮาแค่นี้ว่ามันเบื่อเฮาหันนะเว้าจังซี่ซา
เพื่อทำยัง
เดี๋ยวนี้ท่านใจได้แล้วสบายเขาก็อ้วน
ปลาหมึก
ปลาหมึกหมูยอ
บันเลี้ยงนี่แล้ว
เล็บมือหน้า
โอ้ยหลานเอ้ยกูว่าแต่มึงสิ
ตีนไก่
แล้วว่าตะกี้มึงจอยจนมาสิเหยียบขี่ไก่บ่แล้วว่าทั้งจอยทั้งลำนะว่า เดี๋ยวนี้เขาทำใจได้แล้วเขาว่าที่ว่าไป
น้ำครับเปียก
ก่อนนั้นไปเขาก็ไปมวนก็ได้แก้เส้น
เผ็ดอยู่เหรอเผ็ดอยู่
บ่ให้มันคิดนะ บ่ให้มันคิด
เต็มที่
แต่พอบาน
บู
เต็มที่เลยว่าซั่นเอาลุงดอนนะบ่ได้กินเผ็ดแต่ตามท้องโคกติ
ไปหาพอได้มาหาแต่แม่ ยังแต่แม่
ลุงดอนนะกินเผ็ดบ่
บ่เผ็ดดอกเอาซ้ำนี่ละ
แม่บ่ เออมันบ่อ้วนพอ
อายุเพื่อนคอยกับบ่กินเผ็ดดอก
มันบ่เผ็ดกับแซ่บ
เอาไปกินดีๆอ่ะ
เอานี่ครับพลามา
ยูทูบ ยูทูบเด็ก
นี่น้ำจิ้มมันเหนียว เออ
เอาไม่หมอ
ของแท้ของแท้
เออนั่นแหละจะมาว่าจะพาลูกค้ามาให้หน่อยจะพาปั๊บก็ไปเร่งปั๊บ ว่าหาน้องบ่ขาด
เฮ็ดแนวกินเลยทั้งพี่น้องทั้งฟ้าลาวกินเนาะตำงงนี่ก็
แลกแลกเปลี่ยนแนวกิน
ให้เป็นไฮไลท์ไปเด้อเด้อ พาลูกพาร้านมากอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียวเฟียสมาไว้อยู่ดอก
โสดประสั้น
แม่แม่ยังก่อนแม่แม่ยังก่อน
เต่าบ้าน
ไม่จิ้มบ่
โอ้ยไม่จิ้มเข้ามาเลยจังพ่อรถเข้ามารถมาจะฟังไทย
สวัสดีครับโรเตอร์
ก็จะมาหุม
ยังมาไม่เอา
ไปไทย
สั่งอยู่หรออาจารย์
จะได้ละพอ เออเอ็มลอยนี่บ่นอนบ่รับ
คอยกินไข่อีกแล้ว
กินทำไมจะนอนรับกินแล้วไหมกินเบียร์ที่นครพเนาะ กินเหล้าขาวน้ำผึ้งหันบ่หอย
ไปเมื่อเราไปไปอย่าง
มีเบียร์นี่กินโดดนี่นี่นี่สองสามคนนะ
ใส่เป็น
อย่าพึ่งใส่หลาย
โอ้ยจะเปล่าใส่หลาย
เอาใส่ร้ายแสบร้ายใส่หน่อยแสบหน่อยเด้อ
เอาใส่ละเด้อ
ของไทยครับของไทย
เด็ดสุดเด็ด
ของฟ้าแดงเนี่ย
แก้วมาแน่นะ
อยู่ละมีแต่ฟ้าเดียว
บอก
เบิดเบิดบ้านเบิดตลาดมีแต่บ่ค่อยได้มีแต่ฟ้าเดียว ไปหาซื้อฟ้าแดงนี่บ่มี
ก็ไก่ซื้อมาให้ได้หลาย ไปไว้ตำ
สิเฮ็ดสูตรเอง
โอ้เพิ่นเฮ็ดสูตรอยู่
เพิ่นสิเฮ็ดสูตรปลาแดก
เดี๋ยวมันได้ก็มีสูตรนี่
เพิ่นสิเปิดห้างเด้ แถวที่เปิดห้าง
เปิดยัง
เปิดห้างขายอาหาร ขายกับ
บ่ไปใส่หนัง
ใส่น้ำซื่อ
ใส่หนัง
ข้างในเขาสินั่งข้างในบ่ลูก
ๆปีนี้บักขามบ่
นั่งข้างในบ่
บ่อันนี้บ่มี
บ่
บักขามกำลังเป็นดอกเป็นหมากลายปีพอสิเอาเจ้าหันไปเก็บไปเก็บบักขามขาย
สบายอ่ะน้ำได้แล้วมันต้องเก็บ
เป็นยังเลย
โลหนึ่งสิบเจ็ดพัน
ไปหาเจ้าไปดินเจ้า
เจ็ดพัน
ตัวไหนนี่ ตัวงูไหวดิ
ที่เกิดคือกัน
วง
ตำปลาหมึก ตำปลาหมึกกับไอ้หมูย่อกับเล็บมือนาง กูซื้อมาเมื่อคืนเตรียมไว้
ข้าวเดียวบนพัน
กูปวดหัวกูกินบักทุเรียนสามมื้อติดกัน
กูยัง เบิดเพื่อนที่เราเพื่อน
ในวิดีโออีแก้วแต่มันอัดคลิปเอานะงาม
ตัดเนาะ
บัดบัดส่งไปมันก็สีจางๆ
ก็ยัง
อืมนึกติดกันเนาะ
มันต้องเอาไปลวกก่อนบ่
ใส่ใส่ตู้เย็นไป
ลวกแล้วก็ใส่ตู้เย็น
เสียบคือเก่าหนนี้ หอม ลดน้ำหนักกลับไปเด้อเศร้าลดน้ำหนัก
เบิ้ง
ค่าอาหารเนี่ยเศร้าลดน้ำหนัก
ที่เบิ้งมือยิบโหลดนี่
ฮะ อยากอะเนาะเตะดัง หอมเตะดัง
เอาเบิ้ง นั่งสิไปเบิ้งนี่นี่
แต่มันลวกเขาก็เอาน้ำลงอีก ใส่ผักใส่ผัก เออมีสีสันแหน่เมื่อกี้บ่มีผัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไอ้น้องฝนตีมันครับนี่
แซ่บ แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่คือแกงหัว
แกงหัวจังไรเดี๋ยว
สุดยอดเลย
แซ่บแม่
ห่วง
โอ้ยพี่น้อง
บอกให้เด็กมาเอามาโดดยางมันเจ็บไม่ได้ไรเพิ่มกูไม่ใส่ไรกูมา
คุณ เจ้าเบิ่นแม่แล้วมากินแน่นั่น
เอาไปเรา
เอาเนี่ย มานั่งกับเพื่อนมานั่งกับเพื่อนนี่ ครับโอ้พี่น้องหลายเลยวันนี้พี่น้อง มาเป็น สิบคนครับนี่
ป้อมหัว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเอา
โอ้
อยู่ใส่
เอาอย่าง
หมอหมอ
หมอน้อยเอามาขัวบ้างอ่ะ เอาหมอห้องหมอสูงมันใหญ่
โอ้นี่เพิ่นมีให้อยู่นี่
นี่
มีบริการเบิดนี่มีหมอมี
หมอถวยครับเพิ่นมีเบิดขันบ่พอน่ะ เฮ็ดอยู่บ่ไปไง ทั้งหลอน เฮ็ดบ่ โอ้บาดใส่ใส่บ่เผ็ดเลยนี่
เผ็ดจังเลย
คนดังคนดัง
นี่นะจ้านี่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรถว่าห่างย่างแบบหมอไม่ลูกเนี่ย
มันบอกกินถ้ากินมันอาหารได้
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟพี่น้อง
มันเขา
ออเดิร์ฟ
กินส้มส้ม
อืม บ่เผ็ดอืม แซ่บแซ่บ อะไรโอ้
สิบคะแนนเต็ม สิบคะแนน
อิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วบ่
สิบเต็ม อิ่มแล้ว
คือสิให้สิหยัง
สู้ต่อ
อย่ากินหลายลูก
เอาสิมาบ้างเนี่ย
ลด ลดลงแน่ร้านข่อยก็ยังสิละสองคนผู้หญิงกับผู้ชาย
นี่
ตอนใหญ่ๆนี่มันยังไง
อยู่ผู้น้องค่ายผู้
เก่งใจ
โอ้
เลี้ยงจันทร์ผู้
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
แก้วบันไดครับ
กินหลาย
กินน้ำหายน้ำ
กินนี่บ่ไม่ใหญ่เฮ็ดมาบัดนี้กินเลยยกโป้เลยแล้วมันแสบ
เนี่ย อืม
เออ เออ
หน่อยยอด
แม่ใหญ่นั่นมาเบิ่ง
ตามเอื่อยน้องครับนี่
รายการเล่าลูกเล่าให้กินน้ำมัดลมหลาย พอดีมันสอกเราไปโรงพยาบาลบัดนี้หมอว่ากินน้ำมัดลมหลายบัดนี้
ใช่ไข่เป็ดไข่เปิดมาสิมึงแน่จังหน่อยนะ
หนึ่งไปโดนลาย
โอ้ยยังก็เป็นเหนียวเอ็ด
นั่นแหละหนึ่งลายมือ
บ่
กินหลายดอกหลายเด้อลดลงเลยเด้อ
ให้ละ ให้ให้ นี่ก็เคยล่าแล้วพี่น้องนี่
นางเพียงนางไก่ก็บ่ได้เด้
เมื่อเมื่อนั้นมันอยู่บ่ ฮะ
สิเมื่อหยัง
เอา เมื่อล่าต้องกันหมดแล้วเมื่อเดนมาร์กหมดแล้ว
บ่
เมื่อลำหน้าซอยกูแดงจังมา
เออ
ให้มาให้มากลับเมื่อไปเอาอีกคนหนึ่งลงเมื่อ
ข้อยก็จะหับอยู่นี่เด้เมื่อเนาะ
เออ
อ่ามันก็จะเฮากันอยู่นี่เมื่อ
โอ้ทีมงาน เมนูของปลาก็มีนะครับเฮ็ดจังก่อนพ่อใหญ่เฮา
ฮะ
หัวบ่คือลาบ
บ่แล้วออม
ออม
ใส่มะเขือใส่
โอ
ผักตะขม้ใส่ผัก
หาบ่นางไม่พูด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 
ใส่น้อยเฮานี่แหละ
บางครับบาง
โอ้ยพี่เป็นน้ำ
คันบ่ได้มา สองตัวอูบ่ได้กินดอกพี่น้องอยู่ไทยมันผิดกฎหมายครับนี่
แม่นแม่น
อยู่นี่เพิ่น ให้กินได้อยู่เด้อพี่น้อง
กินได้
อืม
เขาก็กิน
อยู่หันไปยิงมันก็จับตัวบ้านเฮา
อืมบ้านเฮามันเป็นสัตว์ คุ้มครองนะครับนี่
คือ นี่บ่
อืม
อยู่นี่กินได้เพิ่นบ่ให้เอาเมื่อนำ
ข้าอยู่แขวก็ได้ทีมออกแล้ววะ
ไอ้ จะสั่งเนาะ มันผิดอยู่อย่างเดียวว่าพ่อพ่อเจ้าของก็บ่ให้เอารถจอดเอานี่นะ
บ่ได้แล้วตอนนี้
นี่กินไปอีกบ่ลดดอกบ่เกินอีกสิบปีเบิด
เบิด อันนี้เป็นแนวนี้ใช่ไหมเออ
เออเบิดอีกสิบปีสิบปีบ่ได้กินลงมาบ่ได้กินดอกเออ
อืม
เดี๋ยวพอสิบปียังอยู่ทำให้ใครบ่ทัน
อืม ลูกน้องก็บ่ทัน อืมน้องลูกแล้ว
นี่ครับนี่นี่วงผู้เฒ่าครับนี่
ลูกแล้วดูอ่อนๆเนาะ แม่มาแม่เสร็จแล้วนี่ดูบ่ได้กินนมเสร็จอยู่โกน
อันนี้
น้องดอนยังเขาก็บอกว่าไปนี่นี่ก็ไปแล้ว
อันนี้อันนี้ อันนี้วงกัน
ทางสูงแม่มวนมวนแม่เรา
ของอันพ่อเฒ่าครับนี่
สิได้แต่ฝนตกฮะ
คัน บ่ได้สุกว่าคันเจ้าไปแห้งคักแล้ว
ก้อย
นี่นี่นี่นั่งพี่เอา มามา
มาก้อยมามาเพียครับก็ออมบางเออนี่มันนี่
พี่พี่มานั่งมานั่งบ่ยังเทียนเรายืน
ฝีมือคือผู้นี้เด้อ
นะครับนี่
อย่าเบิ่งหน้าขางแล้วก็ไปเด้อ
ฮะ
หน้าขางแล้วก็ไปเด้อ
อันนี้เฮ็ดซุปวะนี่
แมน คั่ว
ขัวซุกครับอันนี้ขัวซุก
กินนี่บ่ได้
อืม พ่อมเพิ่มก็ได้เด้อเกี่ยวเด้อ
ปล่อยบ่จ้า
ฮะ เอาอีกจังหน่อยอืม นะครับบรรยากาศอยู่ที่ช่องตาอูครับ มากินข้าวกับพี่น้องครับ
หลายคนเลยอยู่นั่งหันแล้วแต่ว่าตักมากหลายของตักหลายอยู่แต่ว่า
แต่ไปให้พี่น้องเขาแล้ว
โอ้ปิ่งไก่ ลาบหัว หัวบาง
พี่ใส่พอเสียนเนี่ยอ่ะ
มามากินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว
กันมามาใส่ได้บวง
เนี่ยโอ้ยบ่วงบ่ ไปเอาอันบ่วงหันไปนั่นอัน กีฬา
ตีมากิน
อันไปเอาน่ะ
ไอ้น้องวะเนี่ย
อืมเอื่อยเนาะ
อันนี้คือ
ผู้นี้ผู้นี้สิบแปดผู้นั้นสิบหก
มาเพียพี่น้องมาเพียนี่ ส่วนซอปปลาวครับนี่ อืม
ก้นปีกว่า
มะเขือเหมือนยังไม่เบื่อ เผ็ด
ไก่ ปิ้งไก่
มะเขือ อันนี้ ขัวบางพี่น้องนี่ ของไหนดิ
ว่าสิบอกกินข้าวหิวเลยเว้ย สวยเขาบ่สวยห้าบ่ สวยค่อยนี่บ่ได้สวยค่อย
โอ้ยผมจะตาย
อันของข่อยเลยนั่นอันของเขานี่
ผมลำลำพี่น้อง
ของข่อยไม่จะสวยหน่อย
โอ้ แซ่บแซ่บ แล้วแล้วใส่ใบน่ะเนาะยี่หร่าบ่คือหยัง
บ่เห็นรถเด็ดอยู่เป็นเครือยาวๆไปยังบ่
ใบยี่หร่ามันใบหยังแม่นบ่ อืมใบยี่หร่านั่น อืมที่บ่กินฝน
อิ่มตำเนาะ
อิ่มแล้วเนียนโพ
จิ้มดำ
บ่จักไก่บ่จัก
อยู่ไกลบ้าน
เบิ่งบรรยากาศครับ ผมอยากกินเขาวกันพี่น้อง นี่ครับ พ่อทอครับ พ่อฮักอยู่บ้านครับนี่เออ
ครับครับรับไผ่ว่าเรา
มันเป็นยอดไม้อยู่บ่วะ
ฮะ
อย่ามาเป็นยอดไม้นะ
ไม่รู้ไม่รู้ โอ้ ไอ้ดิเขาดิ เออเออ เออโอ้หมอลำไฟยิ่งก็ขึ้นระบาดนี่
ทั้งไฟเท่านี่โอ้ไฟใช่
บ่อยากกินเบียร์ยังเรากินเหล้าขาว
เออ
ว่าหาได้เธอมีแล้ว
โอ้ตากตากกระดาษเลย
ม่วนได้ไอ้ม่วนได้
โซ่สเต็ปไม่ตี โซ่สเต็ปขาให้เขาเห็นนี่ตีเออนั่นลงแท้ เออ นั่นหมุนหมุนพอหมุนหมุนเออ ของแท้วะล่ะ
ว่าเมียเพิ่นเลยเจอกัน
เอ อ
เพิ่นบวชจังได๋จ้ะ
งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาครับพี่น้องนี่ กินข้าวแล้วแล้วพี่น้องนี่
แล้วแหละ ไปย่างตลาดมาเมื่อยขนาด
นี่เฮ็ดหน้าจ้อยครับนี่ ยาสิบเอ็ด เกี่ยวข้าวซอยดอก
ได้บ่สาม
โอ้นี่ครับกินข้าวแล้วก็สิพากันออกเมื่ออะไรจังหน่อยนี่ อ่านั่ง ข้าวมีแห้งจะข้าว
ไปบ่ได้ไม่ได้
อันที่ขามเมื่อ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะครับเด้อนี่ อ่าลุงดอน สบายดีสบายดีสบายดีละ
นี่เด็กเด้อเงินเด้อ
ฮะครับครับครับสบายดีโอ้ย เดี๋ยวจะไปสีเอ่อเกี่ยวข้าวซอยดอก เออ
จะลงมาสิขึ้นมา มารับหน้าซอย
เอ้า ไปไหมโอ้ดิ ฮะ เออ อ้าวน้องแก้วน้องแก้วไปเด้อน้องแก้วเด้อไปเด้อไปเด้ออาแขกสบายดีสบายดี ฝนฝนไปเด้อ มาแม่ <laughs> เอ้ย
มามา
ไป
โอ้โห เราสู้ไปหรอเปลี่ยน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 มองอ่ะจะจะเมื่อคนทำ
มาพูด
เดี๋ยวไปย่านย่านมันคำกันบ่อยู่
อย่ามันนักโผดทาง
เออย่านย่านเบาขา
ว่าได้ไหนใจล่ะ
ฮะ เอ้ยบ๊ายบายบาย
วัดที่ตันเหรอแม่
ให้พ่อเองนี่ถือให้ เดี๋ยวละเศร้าเดี๋ยวละเศร้าพี่น้องหอดพุ่นนะด้านทางเขาพุ่นนะ แม่นไหว เออ ถึง <laughs> ถึงว่าหาอร่อยมือหนึ่ง
ฮะ
ถึงว่า
เออ
ได้อยี่เนาะ
หาร้อยหก
เออพออยู่ไอ้พออยู่
โอ้ยบัดนี้น้องก่อยก็บ่ได้
เอาบ่
เรียนเจอกันนี่ครับเออ เมื่อยอยู่ครับ
เอาไว้ตุ๊กใส่
ล่ำกวนมาละ ล่ำกวนมาทางหลังคนนี้ พาไว้ยุ่นบ่ หอนาด้านนะพี่น้อง เดินทางกลับแล้วพี่น้องหลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วครับ เจียนเตอร์ก็หิวครับบาดนี้ ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมากินข้าวรับพี่น้องทั้งฝั่งลาวอยู่ซองตะอูครับพี่น้อง เดี๋ยว เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ ครับเมื่อหาพักผ่อนครับพี่น้องเดินทางอีกไกลครับเป็นชั่วโมง